ทัน ขับรถมาชนไง
ดาวตัวที่พี่วัดดาว
สวยสวยมันดาวแล้วมันชุบที่ เอ๊ะ มีคนมาใกล้ๆเลย
ดาว จอแตก
สีแดง ซ้ายมือซ้ายมือนี่ซ้ายซ้ายข้างหน้าเลย จริงนะ
ไอ้เพื่อนไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้ คุยอยู่ดีก็นอนไอ้สัส
มันมีคนอยู่ตึกนี้คนหนึ่ง โดนยิงหลังใช่ปะ หน้าหลังเลยอะ ดาวหนึ่ง
หลังระวังหลัง
โอ้โหมันความร้อนอะ
โอ้โห คน โอ้โหสามตัวไอ้เหี้ยหน้ากูโคตรดุเดือด
โอ้ยยัดแม่เด้อเอ๋ยิงเข้าในรูได้ปะ
ในนี้ตัวนึง
ได้ยินละ ตัวนี้ดาว เออขึ้นไปข้างบนอะสวย
ช่วยหน่อยเด็กผมโดนกด
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งตัวไกลดาวซ้ำไม่ได้ว่ะ ไป มันเพิ่งเก็บสกา
สู้ป่ะ
เรื่องไง
อยากสู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาวเอ๋
เอาใช่ไหม กี่ตัว
หนึ่งตัวดาว
ผมบอกเลย
ตรงนั้นคน
แล้วไปแล้ว
โอ้โหยี่สามตัวมันจะเอารถมันจะเอารถดาวหนึ่ง ก่อแตกสองเลยก่อแตกสองเลยก่อแตกสองเลยแรงสะพานอะ
สะพานทิ้งไว้
ดาวหนึ่ง
ดาวอีกเอ๋ดาวเออแจ๋วสวย
ไว้ยัง
อยู่เนี่ยไปหัวมุมเนี่ย โอ้ยเฮียเกือบแตก
ห่วยเอ้ย
ซ้ายไป
เข้าเลือดแล้วเอ๋ดาวใช่ไหมเอ้ยเอ๋ตัวหลังหลังหลังเออ
ดาว ก่อแตก
ดาวอีกดาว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 
ตัวนึงก่อแตก
วงต้องบีบมันใช่ไหม
ระวังคุกนะ
วงต้อง
ออกขวาไปแล้ว ออกขวาไปแล้ว
ไม่เห็นว่ะ
ดาว
ก่อน
โอ้โหอัพ สบายยิง นี่
ดาวตรงหนึ่งตรงนี้
พี่ตามขึ้นไปอีก
สวยเท่
พี่แชมป์ขวาเออขวาอีกหนึ่งตี้
มาอีกตัวแล้ว มีตัวหนึ่งกำลังมา
โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยมันยิงฟรี มันบอกว่าผมโปรเว้ยพี่
ไปเลย
เยอะเยอะ เยอะ
ก่อแตกทุกตัวแล้วก่อแตกทุกตัวแล้ว
ที่หนึ่งอะ พี่แชมป์
ดาวสองดาวสอง
พี่แชมป์ผมอยู่ตรงนี้
เฮ้ย โดนอ้อมยิง
ต้องการกล่องก่อนนะกูไม่ โอ้โหกูเกือบแตก เชื่อป่ะกูเกือบแตก
โคนหัวผมเฮ้ยพี่แชมป์ สองตัว
ช่วยหน่อยโดนลุมช่วยหน่อยโดนลุม ได้เหลือตัวนึงช่วยหน่อย เออกูชอบมากเลย นี่แหละ
เสาตัวนี้
ขวา
โอเค
เฮ้ย
ขวาก็แตกขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวเม็ดเดียวจ้า จ้า
ไหวยังโอเค
ไว้ มากลับไปช่วยพี่แชมป์ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงได้ เออ ไปหลัง ไปหลัง พี่ปอนยิง RPG เหรอเฮ้ย
อันนั้นเพื่อน อันนั้น
ข้างหลังกู ตาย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 
เห็นจุดแดงอยู่กำลังจะบอกว่าเพื่อนมันทิ้งเหรอ
ซ้าย
ดาวพี่มันดาว
เฮ้ยเพื่อนอยู่หน้ากู
พี่ปอนบอกผมเลยนะ
รถเอา
เจ็บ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 เม็ดเดียวเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตาย
ขวานอนยิง
ขวาขวามีออกขวาไป
ตาย
โอเคตามต่อแล้ว
มันขับรถ ขวาขวา
มีอีกวะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูเนี่ย
ก็ตรงนั้นผมโดนยิงไง
เฮ้ยเอ๊ะ
โอ้ยพี่ปอน
เข้าไปข้างอยู่
ไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ เนี่ยเห็นไหม MP7 จะยิงเจาะเกาะไวกว่าอีกเออได้เป็นหนึ่งตัวแล้วพี่ MP7
เจ็บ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 
ก่อแตกดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวไกลดาวหนึ่ง
อย่าแพ้อย่าแพ้เอ๋
ผมถอยอยู่
ข้างในไหนวะ
Heartbeat ออกเอา Heartbeat ออกเอา Heartbeat บอกออกได้ปะ
มันต้องวิ่ง มีคนไปลงกล่องโหลดเอาด้วย
เฮ้ยมันแม่นอ่ะมันแม่น
ดาวดาวตัวนั้นดาวกำแพงดาวเอ๋
เฮ้ยมาช่วยดูหลัง
มีคนมาลงกล่องโหลดเอามาถึงมาร์คผม
อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
ตัวนึง
ข้างหน้ากู
หน้าพี่เท่ตัวนึง
เอ๊ะถอยมา
เอาเท่ไอ้เหี้ยเท่ทันแล้ว
ดาว
แต่หินยังอยู่
เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ก้อนหินเหมือนเดิมไปนะระวัง
อ้อม
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย มีตัวนึงไม่ใช่ตัวนี้นะเปลี่ยนตัวแรกอะ ขวา
ลงมาจากไหน
จากฟ้า
โปไอ้เหี้ยเนี่ย
ดาวหนึ่งเอ๋ตรงนี้ซ้ำให้หน่อย
มัน วอลแฮกอะ
ซ้ำตรงนั้นให้หน่อยเดี๋ยวกูจะมาล่า
เยอะ
อีกแล้ว
แปลว่าอยู่แถบนู้น
หน้ากูไอ้เหี้ยมาเฉย อะไรวะ
ตัว
มันตามมาได้ไงอะ
ตัวเดียวตัวเดียวอ๋อมันมีสแกน
สองตัวพี่ไปกูช่วยตัวนี้
เกาะแตก
ถึงแล้วถึงแล้ว
เกาะแตกนี่
โคตรเยอะเลยพี่ปอนไอ้เหี้ย
ไปกูจัดการให้เพื่อน มึงเชื่อความแม่นกู
พี่ปอนผมลงบนหลัง
ไป กูบอกเลยอ้าวมึงโดนซ้ำไปนานแล้ววะ
ใช่
ซ้ำ นู่นหลังนู้น
มีโหลดเอานะมีโหลดเอานะระวังนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อ๋อเจ็บแล้วไอ้อ้วน
ตรงถนนน่ะซ้ำให้ด้วย
ไม่ได้เอาไปเอาดิ
เอาดิผมเดินแล้ว
เนี่ยตรงถนนน่ะเออสวย
โอ้หน้าประตูหน้าประตู ประตูหน้าพี่บอล
ว่าเฮ้ยข้างบ้านข้างบ้าน
เชื่ออะไรเอา คุยอะไรของมึงวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยกูได้ยิน
ตัวเดิมตัวเดิม
แค่วิ่งกันกูก็คิดว่าเพื่อนไอ้สัส
โอ้ไม่ทันไปเฮีย
แล้วตัวก็
หมดป่ะยัง
ชั่วสวยเพื่อนสวย
ไม่มีคนชุบเพื่อน
เฮ้ยโดดมาโดดมา
ไอสัตว์ ไอสัตว์อยากได้เหรอมึงอยากได้เหรอมึงอยากได้
ยิงให้หน่อย
อยากได้ปืนใหม่เหรอ มันอ้อมปะวะ
เอ้ยใช่ใช่อ้อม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  ดาวหนึ่ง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  เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ดาวสองดาวสองดาวสอง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วดาว แหละ
ยิงอยู่สองคน
อ๋อยังไงขอบผา
พี่เท่ขอกระสุนสไนหน่อยดิ
ได้แป๊บนึงดาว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 มันดาวดาวเอ๋นี่ศูนย์เอ๋ศูนย์เอ๋ศูนย์
เออสวย
เหมือนเห็นวิ่งอีกตัวหนึ่งอะอยู่ตรงรถอะ
ดาวไปดาว อยู่มันนอนดึงมันนอนดึงมันนอนดึงเห็นปะ มันนอนดึงหลังหินนั่นน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยถ้ามึงไม่วิ่ง
ซ้ายเห็นปะ
โอ้ยขวามา
ขวาเข้า
ฮะ
ห่วยเอ้ย ห่วยเอ้ยหน้ากากดึงอยู่นั่นแหละโอ้ยยังมีอีกข้างขวามีอีก
ตัวสามตัว
วิ่งลงมา
ไอ้เหี้ยไปช่วยไปทันไหมเนี่ย
เฮลเย่ ล่าสุดอะตรงเนี้ย อ๋อห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำตายห้องน้ำตายห้องน้ำตาย
ห้องน้ำเนี้ย
ตายตายห้องน้ำใกล้ตายนะ
จะไปเปล่า
ข้างล่างพื้นที่พื้นที่พื้น
จังหวะนี้เหรอ วงมาวงมาวงมา
เดี๋ยวไป
ไปเลยพี่ไปเลย
กำลังไปกำลังไป